Ba Na Hills เป็นยอดเขาสูงตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศ Vietnam มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ในอดีตเมื่อครั้งฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคม ที่นี่ถูกใช้เป็นที่พักตากอากาศของเศรษฐีชาวตะวันตก Around the World ชวนไปเที่ยวดานังฮอยอัน และขึ้นสัมผัสอากาศสบายๆบนยอดเขา Ba Na Hills ออกเดินทางวันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤษภาคมนี้ บินตรงจากกรุงเทพสู่เมืองดานัง เข้าพักสบายๆในโรงแรมสวยที่เมืองฮอยอัน เมืองสวยงามที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นมรดกโลก ตื่นตากับการแสดงสุดอลังการชุดใหม่เอี่ยมของฮอยอัน จากนั้นขึ้นไปเที่ยวพักผ่อนบนยอดเขา Ba Na Hills เริ่มต้นการเดินทางต่างประเทศด้วยการเดินทางสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา และแน่นอนว่าอาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม